โอเคไหว้พระนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ธัสสะ อิติปิโสภะคะวา สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตตโร
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิสิโกอากาลิโก
เอหิปัส
สิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภควโต สังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย ชาลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตัง
โลกัสสติ
ที่ สงบจิตสงบใจ สัก2 นาที3 นาทีนะ รอคน ที่ยังไม่มาถึง นั่งทำตัวสบายนะหายใจลึกๆผ่อนคลาย แล้วแต่ใครจะถนัดนะ จะพุทโธก็ได้นะ เข้าพุทออกโธ จะยุบหนอพองหนอก็ได้ จะสัมมาอรหังก็ได้จะลืมตาก็ได้จะหลับตาก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งหย่อนขาก็ได้ ขอให้นั่งให้สบายหายใจให้สบาย แต่ต้องนั่งตัวให้ตรง ลมปราณจะเดินดี หายใจลึกๆโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ โอเค เจ้าอัน เจ้าอันเจ้าอันแปลว่าสวัสดีตอนเช้านะ ถ้าจะเห็นอาตมานั่งไรตรงโต๊ะนี่ก็ เจ้าอันหรือว่า Good morning สลามัตปะคีโอโยโอใจมัจจซีเดเละไม่สูงค่ายูริกิวันสบายดี ไม่รู้ภาษาสเปนจำไม่ได้แล้ววันนั้นเรียนนะ ไปหลายประเทศมาเป็นพูดได้ทุกภาษานะ พูดนะได้เป็นได้คำเดียวนะสวัสดีตอนเช้า เมื่อวานหลับดีไหมเนี่ย ใครหลับไม่ดีบ้างยกมือขึ้น บางคนเนี่ยไม่เคยนวดนะผมมานวดปุ๊บโอ้โหหัวถึงหมอนปุ๊บหลับเลยนะเมื่อวานนี้เพลียด้วยอะไรด้วยนะ แต่อาตมาต้องโอ้2 วันนี้อาตมาขอบคุณคุณอะไรนะ มาริโน่กับคุณจำไม่ได้นะมา2 ครั้งนะคุณอะไร คุณเสน่ห์คุณเสน่ห์หมอคุณนวดเสน่ห์ เมื่อวานนวดไทยชุดใหญ่เลย เมื่อวันก่อนชุดไทยนวดไทยใช่เมื่อวานเจอตอกเส้นชุดใหญ่เลยโหถ้าอะไรนะ พวกที่ไปข้างนอกไปกลับมานี่แต่มานวดตอกไปตอกไปหลับไปเลยนะกำลังจะหลับนะเสียงแอนนี่มาจิ้วสะดุ้งตื่นหมดเลยนะปลุกอาตมาตื่นเลยนะ เพราะว่าจิ้วนี่นกนึกว่าไล่มันนะ โอเคก็ที่จริงการนวดเนี่ยเป็นการรีแลกซ์ผ่อนคลาย บางทีตอกเส้นก็ดีนวดก็ดีนะแต่ถ้ามันยังว่าถ้ามันแรงไปเนี่ยมันก็จะ ถึงกับถ้ามันแรงเนี่ยมันจะอาการจะหนักแล้วนะไม่ใช่อาการแรงอาการหนักคือว่าถ้ามันเจ็บอาการจะหนักนะสมมติถ้านวดแบบเจ็บๆเนี่ยคือว่าอันนั้นอาการมันใกล้ละ อาการมันคือว่า บางทีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะมันอาการมันหนักแล้วนะใกล้ๆเข้าโรงพยาบาลแล้วแต่ถ้ายังไม่เจ็บไม่อะไรเนี่ยนวดเบาๆเนี่ยมันกล้ามเนื้ออะไรระบบประสาทมันผ่อนคลายที่จริงถามว่าอาตมาชอบหนักไหมก็ไม่ค่อยชอบหนักนะตอนหลังเนี่ยไปเจออาจารย์ลีหลายหลายท่านนะแล้วก็อาจารย์ที่เคยสอนเมื่อก่อนท่านก็จัดโหดๆเหมือนกันเฮ้ยตอนนี้มือทำไมทำเบาน่าดูเลยนะถ้าจะท่านจับคอระบิดคแค่เฮ้ยทำไมมันเบา ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่รู้สึกจะโหดนะโหดมากนะตอนนี้มือท่านเบามากอาตมาก็เลยลดมือบ้างนะไม่เอาแรง แล้วบางทีเอฟเฟกต์มันมานะลืมบอกไว้นะเวลาเรา หลังจากเรียนนวดก็ดีหลังจากดึงดัดกระดูกไปก็ดีเนี่ยอาการเอฟเฟกต์มันจะมีขึ้นมาอะไรพรุ่งนี้เช้าตื่นนะเมื่อวานทำไปทั้งวันละวันนี้ตื่นเช้ามา โอ้โหตอนทำมันก็โล่งเบาสบายนะ แต่ว่าอะไรนะ พอเสร็จจากตื่นขึ้นมาปุ๊บมันปวดเมื่อยทั้งตัวเลยใครมีอาการแบบนี้บ้างยกมือสิ มีไหมอันนี้หนึ่งคนละแสดงว่าไม่ค่อยชอบนะหลวงพ่อด้วยใช่ไหม หลวงพ่อเจ็บเข่าอ้าวเมื่อวานนี้ยังไม่ได้จัดเข่านะไม่เจ็บเข่านะสงสัยหลวงพ่อกวาดใบไผ่เยอะไปหน่อยนะ ที่จริงอาการเอฟเฟกต์จากการนวดเนี่ยนะหรือว่าการดึงการดัดเนี่ยมันจะมีต้องบอกคนไข้ด้วยนะโดยเฉพาะคนที่มาครั้งแรกจะมีอาการเอฟเฟกต์คือว่ามันจะครั่นเนื้อครั่นตัวปวดเมื่อยนะรู้สึกว่าโอ้มันเพลียไปหมดเลยบางคนเนี่ยไม่อยากจะลุกเลย มันเมื่อยทั้งตัวเลย เพราะอะไรเปล่าเพราะว่าเหมือนกับเราไม่ได้ออกกำลังกายมากหรือว่าเราไม่เคยนวด บ่อยอะไรนะคนที่ไม่ออกกำลังกายลองปีนเขาสัก5 กิโลนะพวกนี้ตื่นเช้ามาปุ๊บโอ้โห ปวดเมื่อยทั้งขาทั้งเนื้อทั้งตัวเหมือนกันเนี่ยเราดึงตัวนวดเรานวดเราบีบกระดูกอะไรเนี่ยนะเราดัดอะไรเนี่ยนะมันก็เหมือนกันบางทีกล้ามเนื้อเนี่ยกระดูกเราจัดเข้าที่แล้วแต่กล้ามเนื้อมันยังปรับสภาพไม่ทันมันคดมาอยู่อย่างนั้นแล้วเราปรับเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ครั่นเนื้อครั่นตัวไป2 วัน2 วันอย่างมาก2 วันนะอย่างมากสุดก็ไม่เกิน3 วันก็ที่จริงวันเดียว2 วันเนี่ยเดี๋ยวดูละอาการรู้สึกว่าทำไมตัวเราเดินก็บีบปิด เบา ยืนก็ตรงอะไรเนี่ยนะลืมบอกจริงๆถ้าเราเจอคนไข้นี่ต้องบอกก่อนแต่มาบางทีไปสิงคโปร์ไปอินโดนีเซียเนี่ยบางทีเรานวดคนบางทีคนมันเยอะนะ60 70 80เป็นร้อยแล้วก็ไม่มีเวลาจะคุยว่าต้องพรุ่งนี้จะอาการขั้นเนื้อขั้นตัวนะไม่บอกพอไม่บอกปุ๊บโอ้พรุ่งนี้เขาตื่นมาปุ๊บเขาปวดเนื้อขั้นเนื้อก็โทรมา complain เลยว่าอาจารย์ทำไมมันปวดเมื่อยทั้งตัวเลยเจ็บทั้งตัวเลยเมื่อวานเบาสบาย เราก็เลยว่าอ๋อไม่เป็นไรนี่เป็นอาการปกตินะเดี๋ยวสัก 2-3 วันก็หายขึ้น พอ2 วันหายขึ้นเอาโทรมาโอ้อาจารย์ตอนนี้ตัวเบาละลอยเลยบางทีเราต้องนี้เพราะงั้นถ้าเราไม่บอกก่อนนะอาจจะโดน complain โดนด่าก่อนแล้วก็มาขอโทษทีหลัง พอไม่ขอโทษหมอเดี๋ยวมารอบหน้าหมอไม่รักษาให้อะไรเนี่ยนะ โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็เดี๋ยว เช้านี้เดี๋ยวเราก็จะ ทำดูให้อีกรอบหนึ่งนะเพราะถ้าเมื่อวานทั้งวันเนี่ยนะแล้วเสร็จแล้วก็จะสอนที่ท่ามันเก็บตกนะมีท่ามาจากตุรกีบ้างพม่าบ้างเมื่อวานเราเรียนจีนฝรั่งญี่ปุ่นใช่ไหม3ท่าหลักๆละ แต่เวลาทำเนี่ยก็แล้วแต่ละเรา เขาว่าเอามาผสมผสานกันได้หรือว่า 3 in 1 4 in 1 5 in 1 แล้วก็ผสมผสานได้แล้วแต่ว่าเราสะดวกที่ไหนเรามีห้องมีคลินิกมีอะไรมีเตียงเราก็ทำท่านอนหงายนอนบนเตียง เราไปเที่ยวไปไหนคนเจอคน ไม่สบาย นั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้ใต้กอพงกอไผ่ มีม้านั่งอะไรก็จัดได้เลยก็ใช้ท่านั่งไปอะไรนะเกิดว่าโอเค เราไปที่ไหนห้องนอนไปโรงแรมมีที่นอนไม่มีที่เตียงก็นอนคว่ำไปเลยแล้วแต่คือว่า เอาดัดแปลงได้นะไม่จำเป็นต้องเอาแบบทำทุก step เลยทุกท่าเลยไม่ใช่นะ เดี๋ยวเราจะทำเสร็จแล้วเราก็จะแนะนำให้นะเวลาทำจริงๆเนี่ยเราเรียนไปเป็น 20-30 ท่าแต่ทำจริงๆก็เอามาผสมผสานกันให้เป็นเนื้อเดียวกันได้ให้คนไข้ที่ว่าเอ๊ะมาหาเราปุ๊บเนี่ยเขามากลับไปเดินกลับเดินกลับมาก็เดินกลับไปไม่ใช่เขาเดินกลับมาหามกลับไปเนี่ยอาตมาว่าเป็นเรื่องเนี่ยนะหามกลับไปนี่เดี๋ยวแต่ข่าวใน2 วันเป็นข่าวออกทีวีนะมีคนมาหาหมอเดินมาดีๆแต่กลับไปนี่เดินกระเพกกระเพกอะไรเนี่ย อันนี้ต้องระวัง <coughs> โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่อะไรนะเขาเรียกว่าการที่เราจะมีทำอะไรเนี่ย เราก็ต้องมีอะไรนะ แรงบันดาลใจนะที่จริงอาตมาอยากจะ คุยสักหน่อยหนึ่งก่อนสัก9 โมงหนึ่งสัก10 นาที ที่จริงอาตมา ใจจริงเนี่ยไม่อยากจะออกมาสอนนะเพราะว่าเหมือนกับที่อาตมาเล่าเมื่อวานว่าอาตมาเรียนอันนี้อาตมาไม่ได้มารักษาคนไม่ได้มานี่คนอาตมาตั้งใจอยากมาดูแลครอบครัว แต่พอดีดูแลครอบครัว อาตมานานๆกลับมาทีหนึ่ง ปีหนึ่งกลับมาครั้งสองครั้งยังมากนะอยู่ไต้หวัน ว่าตั๋วเครื่องบินก็แพง พอดีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะปีคศ2007นะไม่รู้2007ก็ประมาณ15-16 ปีที่แล้วละ2007ตำหนักนี่อาตมาเริ่มสร้าง 2000 ปี 2000 ปี 2005 เสร็จนะแล้วก็อาตมาก็ไม่ค่อยได้มาอยู่กะว่าจะให้หลานให้อะไรมาอยู่แล้วมาเฝ้าให้ไป เรียนหนังสือไปอะไรแต่หลานก็ไม่มาอยู่นะเพราะว่าเขาไปเช่าในห้อง ที่ใกล้ๆมหาลัย เลยก็ไม่รู้จะเอาใครมาอยู่แล้วก็ดึงโยมพ่อโยมแม่จากอำเภอฝางมาเฝ้าให้ตำหนักตรงสีแดงๆเนี่ยเมื่อก่อนเป็นสีขาว ปีเขา2007เนี่ยก็อยู่มา2 ปีโยมพ่อเนี่ยปกติแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยนะอาตมาตั้งแต่บวชไปนี่ไม่เคยเห็นโยมพ่อเข้าโรงพยาบาลเลยไม่เจ็บไม่ป่วยอยู่ๆมาวันหนึ่งนะครับช่วงเนี้ยประมาณเนี้ยช่วงกุมภาเนี่ยประมาณต้นกุมภา ก่อนส่งก่อนตรุษจีน โยมพ่อเขาทำกิจวัตรทำวันประจำวันรดน้ำผักอะไรผักแล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีผักก็ไปซื้อตลาดที่วัดปางงิ้วตรงนี้หัวสะพาน ขับมอไซค์สู่สองตายาย มาวันหนึ่งก็ขับรถมอไซค์ไป ถึงปุ๊บหัวใจมันไม่อยากหยุดละไม่อยากเต้นละ อาการนี้ไม่เคยเป็นโยมพ่อก็ ไปถึงปุ๊บก็บอกให้โยมแม่เลยขึ้นรถละกลับบ้านแล้วไม่กลับเดี๋ยวไม่ได้กลับละ บางทีภาษิตคนละคนเราใกล้ตายจะพูดความจริงนะเอาแม่ก็งงกันอ้าว ไม่กลับ ก็เดินกลับเองอะนะโยมพ่อขับรถกลับมาแล้วนะรู้สึกว่าหัวใจไม่ดี พอโยมแม่ก็เอ๊ะตานี่เป็นอะไรเนี่ยผักเผือกเลยยังไม่ได้ซื้อเลยถึงที่แล้วลงรถก็ขึ้นรถเลยก็กลับเพราะว่าโยมแม่จะมาขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น ขับมากลับมาถึงบ้านปุ๊บนี่ โยมพ่อนี่หงายหลังปึ้งเลยนะโอ้โหเหงื่อนี่แบบว่าออกค่อมท่วมตัวเลย โยมแม่แต่มาไม่รู้เรียนหมอมาจากไหนนะเพราะว่าเฮ้ยอันนี้คนมันใกล้ตายจริงๆนะเนี่ย ไม่ไปโรงพยาบาลนี่ตายแน่รีบโทรศัพท์ เนี่ยปกติถ้าของพวกเรานี่เราต้องมี รู้จักเบอร์โทรเลย169ใช่ไหมว่าหนึ่งอะไรโทรฉุกเฉินใช่ไหมเดี๋ยวแม่แต่มาไม่มี169ไม่รู้โทรไปหาพี่สาวตอนนั้นพี่สาวยังไม่ไปอังกฤษนะ โทรหาพี่สาวพี่สาวบอกว่าเนี่ยโยมพ่อจะตายแล้วเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยเหงื่อออกเต็มตัวเลย แบบว่าจะตายแล้วรีบมารับไปส่งโรงพยาบาลหน่อยโอ้พี่สาวก็ตกใจไม่รู้อยู่ไหนรีบวิ่งรถขับมาไม่เกิน2 ชั่วโมงไม่เกินไม่กี่นาทีแล้วนะก็ไวเหมือนกันมาแล้วเอาโยมพ่อไปส่งโรงพยาบาล ใกล้ๆเนี่ยไม่เอ่ยชื่อดีกว่าโรงพยาบาลนี้เดี๋ยวใกล้กันเลยนะ เดี๋ยวเสียชื่อเขานะ เอามาส่งไปส่งโรงพยาบาลปุ๊บ เสร็จแล้วหมอก็เข้า ICU เช็คตรวจเช็คเส้นเลือดหัวใจตีบ3 เส้น หมอบอกถ้ามาช้าชั่วโมงนี้ไม่รอดละ แต่อันนี้ยังช่วยได้อยู่ หมอบอกว่าต้องฉีดยาเลยนะ ละลายลิ่มเลือดเข็ม 15,000 โอ้โหอาตมานี่มันยังไม่รู้ข่าวนะโยมพี่สาวก็ตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่า 15,000 นี่โอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะเข็มยาอะไรแพงนะดู โทรไปหาอาตมาที่ไต้หวันอาตมาก็รับโทรศัพท์บอกว่าตอนนี้โยมพ่ออยู่ ICU ฉีดหมอบอกว่าต้อง เส้นเลือดหัวใจตีบฉีดยาละลายลิ่มเลือดเข็มละ 15,000 ตู้จะฉีดไหมถ้าฉีดเนี่ยโยมพ่อก็รอดนะถ้าไม่ฉีดก็ไม่รอด เราคนที่เป็นลูกเนี่ยไม่ว่าพ่อแม่เจ็บป่วยยังไงนะ เงินเท่าไหร่เนี่ยเป็นไงบ้างหามาได้ไหมเงินหาได้แต่พ่อแม่นี่หามาไม่ได้นะหาเพิ่มไม่ได้นะอาตมาเลยบอกพี่สาวเลยฉีดเลยไม่ต้องกลัวละ 15,000 เดี๋ยวอาตมา support เองจ่ายเองเพราะว่าอาตมาจะทิ้งใบ ATM เนี่ยเอาไว้ให้ที่นี่อยู่แล้วเวลาฉุกเฉินแล้วก็ไปรูดการ์ดรูดอะไรได้ เสร็จพอ2 วันยังอยู่ ICU อยู่อาตมาก็โทรศัพท์มาเช็คดูโอ้อาการนี่ เสียงแผ่วแผ่วแผ่วอาตมาก็ใจไม่ค่อยดี ตอนนั้นกำลังเรียนรหัสชีวิตมาร้อนๆอยู่นะก็เลยอันนี้ อาจารย์ที่เป็นครูที่สอนรหัสชีวิตเนี่ยเป็นที่ปรึกษาอย่างดีแล้วก็ไปหาอาจารย์ แล้วก็วันที่ไปเกิดไปให้อาจารย์ดูว่าโอ้ตอนนี้โยมพ่ออยู่ ICU เนี่ย2 วันแล้วยังไม่ออกมาเลย ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเป็นยังไงบ้างอาการจะรอดไม่รอดเนี่ยผ่านไม่ผ่านเนี่ย อาจารย์ท่านมาคำนวณดูละ โอ้ท่านว่าปีนี้โยมพ่อเจอเจ้ากรรมนายเวรมาลุมนะยังไงเราเป็นลูกชายเนี่ยเราต้องกลับมาอยู่ข้างเคียงท่านเกิดท่านเป็นอะไรไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่เสียใจภายหลังโอ้โหแค่พูดแค่นั้นปุ๊บเนี่ยอาตมาเข้าใจเลยนะเราก็เสี่ยงเหมือนกันเลยตัดสินใจเลยซื้อตั๋วเครื่องบินบินมาทันทีเลย ส่วนน้องชายนี่อยู่ไหนอยู่โน่นอยู่สิงคโปร์โทรไปบอกตอนนี้โยมพ่ออยู่ ICU บินกลับมาด่วน น้องชายก็บินกลับมาด่วน ปีคศตรงไปพอกลับมาปุ๊บ วันที่3เข้าวันที่4วันที่3บ่ายมาถึงเขาก็คนไข้เนี่ยออกจาก ICU มาพักฟื้นห้องปกติแล้วห้องธรรมดาห้องดูแล พอมาแล้วปุ๊บเนี่ย เอาพอดีอาตมากลับมาพอดีเลยเขาก็เห็นญาติกลับมาปุ๊บบินมาแล้วยาวเหยียดเลย 40,000 กว่าบาท 45,000 35,000 หรือว่าประมาณ 45,000 ไม่ใช่ 35,000 แต่มาไม่ได้ตกใจเลยเงินมันไม่ใช่สำคัญนะ 45,000 เอ้า แต่คนไข้ก็ยังนอนหยอดน้ำเกลืออยู่นะของคุณหมอที่เคาน์เตอร์เขาว่าต้องมาเช็คบิลห้อง ICU ก่อนนะ 45,000 โอ้หัวใจอาตมานี่แบบว่า ปี๊บเลยนะจะโมโหกับหมอก็ไม่ได้ไม่ว่าพยาบาลที่มาเก็บตังค์ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกมันเป็นกฎของโรงพยาบาล ICU ถ้าเราออกจากห้องนั้นเราต้องเคลียร์ตังค์กันไม่เคลียร์ตังค์เขาไม่ให้อยู่ต่อหรือว่าไงเนี่ยนะทำนองนี้แหละโอ้อาตมาเลยแบบว่า แบบว่าหัวใจอาตมานี่แบบว่าเหมือนกับโดนเข็มทิ่มแทงเลยจี๊ดเลยนะโอ้ทำไมเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลนะถ้าไม่มีอะไรนะไม่มีสตังค์เนี่ยหมอเขาก็จะไม่รับนะก็จะส่งต่อไปโรงพยาบาลปางแงะโรงพยาบาลรัฐบาลโรงพยาบาลอื่นๆที่ไปพอดีเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะไม่ใช่โรงพยาบาลรัฐเลยก็รู้สึกว่าปวดร้าวมากตอนนั้นเลยก็ตั้งใจเลยว่า เดี๋ยวเราก็มีความรู้เรื่องการแพทย์อะไรไม่เบาเหมือนกันแล้วก็ไปเรียนไปศึกษามาทำไมเราไม่ดูแลญาติของเองหรือว่าเราไม่มาถ่ายทอดท่านมาจะมาเลยอธิษฐานจิตเลยว่าอยากจะสร้างโรงพยาบาลที่จริงอยากจะสร้างโรงพยาบาลเนี่ยที่จริงขึ้นมาตั้งแต่ปีคศ2006ละที่พาคณะ หมอปัดหมอลาวีหมออะไรที่ <coughs> ชาวชุมหมอชาวอโศกอาตมาก็หยอกเล่นๆว่าอยากจะสร้างโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุด เพราะว่าที่ไทเปเนี่ยที่ไต้หวันเนี่ยมีโรงพยาบาลหนึ่งชื่อว่าซือจี้นะเป็นโรงพยาบาลที่ภิกษุณีที่ท่านสร้างใหญ่มากมีทั่วทุกจังหวัดในไต้หวันแล้วก็เป็นองค์กรที่มีสมาชิก4 ล้านกว่าคนโอ้สร้างอาคารเนี่ยเหมือนกับตึกสวนดอกหรือว่าตึกศิริราชเลยนะมีโรงพยาบาลมีวิไลการแพทย์มีอะไรทุกอย่างเลยเป็นอะไรนะอมตะของเขาเลยบางทีจะมาพาไปเนี่ยถ้าพาคนเรื่องศึกษาเรื่องการแพทย์ไปต้องไปชมโรงพยาบาลซือจี้เพราะว่าใหญ่มาก แต่มาก็เป็นพระน้อยนะพนมพระน้อยพระนี่เราจะมาสร้างใหญ่บารมีเราไม่ถึงแล้วก็กะว่าแต่เราจะสร้างจิตวิญญาณที่ใหญ่กว่านั้นอีกนะไม่ได้สร้างเน้นวัตถุคือว่าเนี่ย อบรมเปิดคอร์สอะไรเนี่ยมีคนเป็นประมาณ10 คนอาตมาก็ได้สร้างโรงพยาบาลเพิ่มอีก10 โรงพยาบาล ตอนนั้นประเทศไทยปี2000 คศ 2007เนี่ยมีประมาณ67 จังหวัดเดี๋ยวนี้รู้สึกจะ76 จังหวัดนะ อาตมาก็อธิษฐานจิตเลยอยากจะสร้างโรงพยาบาลให้อยู่ทั่วประเทศไทยเลย หลังจากนั้นมาก็มีละคณะเนี่ย เด็กนักเรียนวสสวิไลสาธารณสุขรุ่นที่4ก็มาเริ่มต้นประมาณเดือนมิถุนาปีคศ 2007เริ่มต้นสอนจากที่นี่20 คนสอนไปสอนมาสอนไป10 กว่ารุ่นจนถึงรุ่น9รุ่น10โอประมาณ500 กว่าคน เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอาตมาก็ไม่รู้ว่าสอนไปเขาก็รวมตัวมาปีหนึ่ง2 ครั้ง3 ครั้งบ้าง ก็สอนไป ก็67 จังหวัดลูกศิษย์ก็ทั่วประเทศไทยเลยมีละ เวลาไปไหนอาตมาไม่ต้องซื้อข้าวกินที่นอนก็ไม่ต้องซื้อนะไปที่ไหนก็ลูกศิษย์เห็นมาอาตมาก็ได้ไปเยี่ยมลูกศิษย์ที่อะไรนะ ใต้สุดก็นั่นเปตงยะลานราธิวาสก็มีเชียงรายเหนือสุดอุบลก็มีเนี่ยล่าสุดนี่มีคนไข้บอกว่าจะอุบลเนี่ยไม่ได้มารักษาอาจารย์มีลูกศิษย์ไหมอ๋อมีอุบลนี่ก็มีหมอเด่นหมอเบ้นหมออะไรนะกาญจนบุรีก็มี ตกถึงออกอะไรมีหมดนะ หลังจากนั้นมาแล้วก็ประมาณปีคศ 2009นะอยู่เมืองไทยเนี่ยถ่ายทอดมา2ปี สร้างโรงพยาบาลได้ละนะ2009ก็มีภิกษุณีนะเป็นเนี่ยมีลูกศิษย์เนี่ยรอบนี้ส่งคุณส้มมาเรียนนะ คุณส้มภิกษุณีเซาเจิ้นนี่ก็เป็นภิกษุณีที่ว่ารู้จักกัน 4-5 ปีแล้วที่ไต้หวันเสร็จแล้วท่านเห็นอาตมาเอาวิชาความรู้เรื่องนวดดัดกระดูกอะไรเนี่ยมาถ่ายทอดให้ญาติพี่น้องให้ลูกศิษย์เมืองไทยแล้วก็เห็นผล เปิดร้านเปิดกิจการดีบางคนเนี่ยเห็นแกเห็นตั้งแต่เริ่มเป็นพนักงานโรงพยาบาลออกมาจากมาเปิดคลินิกเล็กๆจนตอนนี้ซื้อ2ตึก 2-3 คูหานะมีรถ 2-3 ปีก็เปลี่ยนรถใหม่ละแกเห็นแล้ว ศิษย์อาจารย์ถนอมนี่ดีมากเลยเห็นอาตมาทำได้สำเร็จเลยก็อยากจะให้อาตมานิมนต์อาตมาไปสอนให้ญาติพี่น้องเขาหน่อย ปี 2008 2009 พอหลังจากนั้นก็ไปอินโดนีเซียอาตมาก็คิดอยู่เกาหัวอยู่เอ๊ะเราพูดภาษาอินโดไม่ได้เราก็จะสอนได้ไงไม่เป็นไรก็หลับหูหลับตาสอนไปเถอะ ตอนหลังเนี่ยเลยว่ายิ่งพูดกันภาษากันไม่รู้เรื่องเนี่ยยิ่งสอนไวนะเลยก็พอ <coughs> อะไรนะ สอนอาทิตย์หนึ่งนะสอนประมาณ18คนรุ่นแรกของอินโดนีเซีย สอนไปที่สมาลังเป็นส่วนมากจะเป็นญาติของภิกษุณีสอนจบไปปุ๊บเนี่ย ก็เราไปออกหน่วยที่ถนนคนเดิน เขาเรียกว่าไชน่าทาวน์โอ้โหพอไปออกหน่วยถนนคนเดินปุ๊บเนี่ยวันนั้นนวดเกือบ200คนนะตั้งแต่6 โมงถึงเกือบ4 ทุ่มคนนี่มามุงเหมือนกับว่าแทบไม่มีอากาศหายใจเลยเต็มเลยนะคิวนี่ยาวมาก ได้รู้สึกว่าทำเสร็จนะคณะรู้สึกว่าสำเร็จนะสำเร็จมากๆครั้งที่2ไปก็สอนอีกนะสอนไปเรื่อยๆนะปี1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งคนตั้งแต่ประมาณ18คนขึ้นไปจนถึงมากสุดประมาณ 60-70 คนนะ จนอินโดนีเซียเนี่ยตั้งแต่ปี2อาตมาก็หลังจากสอนครั้งนั้นอาตมาก็มีแต่11นิ้วนะสาธุ อยากจะสร้างโรงพยาบาลให้ทั่วอินโดนีเซียอีกนะ แต่ว่าลืมศึกษาปฏิบัติประวัติศาสตร์อินโดนีเซีย ของไทยนี่มี67จังหวัดนะตอนนี้76จังหวัดแต่อินโดนีเซียนี่มีประมาณ 20,000 กว่าเกาะโอ้โห เกา เงา เกาหัวเลยจะไปยังไงนะไม่เชื่อลองถามคุณอะไรส้มเนี่ยไปเดินธุดงค์กับพระที่ปูโดบูโรแค่จาการ์ตาแค่ อะไรภาคกลางแค่นั้นนะ ยาวมากไกลมากนะเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยถ้าเริ่มจากเกาะทางตะวันออกทางเกาะตีมอร์เลยทางเหนือนิวซีแลนด์มาถึงทางอินเดียเนี่ยประมาณนั่งเครื่องบิน7ชั่วโมงนะไม่ใช่นั่งรถนะแล้วว่ามันไกลไม่ไกลนะ 20,000 กว่าเกาะโอ้ อาตมาก็ไหนๆอธิษฐานจิตไปแล้วนะอยากจะสร้างโรงพยาบาลทั่วเอเชียใต้เลยนะมีสิงคโปร์มาเลเซียเลยนะปี 2000 เนี่ย 2001 3 1 4 1 5 1 6 1 7เนี่ยจะวิ่งไปเนี่ยทางเอเชียเลยตลอดเลย นะเสร็จแล้วก็ถือว่าได้ผลสำเร็จนะตอนนี้ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยกับประเทศไทยเนี่ยหมอเนี่ยอาตมาก็ไม่กล้าว่าทางประเทศอินโดนีเซียกับหมอไทยเนี่ยอันไหนเยอะกว่ากันนะเพราะว่าตอนนี้ทางอินโดนีเซียเนี่ยมีสมาคมหรือว่ามูลนิธิ ไตโรแพคติกเนี่ยที่เราเห็นเสื้อเหลืองที่อยู่ พี่เลี้ยงไซโลโก้นั่นนะไตโรแพคติกเนี่ยตั้งมาได้ประมาณเกือบ10 ปีละนะเหลือประมาณ9 ปีละแล้วก็มูลนิธิอะไรนะ อะไรนะตาหลงแพคติกอีกนะ ตาหลงแพคติกเมื่อกี้ไตโรแพคติกแล้วก็มี ยิปมันหรือว่ายงชุน therapy อีก ตาหลง therapy ยงชุน therapy 3ก๊กแล้วนะตอนนี้แตกออกมาก็สอนกันเยอะมากตอนนี้อาตมาไปเมื่อไหร่นี่อาตมาก็ไปแค่เยี่ยมลูกศิษย์แค่นั้นแหละนะแล้วก็ไปเก็บสวยนะเขาก็ มีอะไรมาให้เนี่ยมือถือที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่อาตมาซื้อเองอาตมาไม่ อาตมาของอาตมาซื้อ 12,000 นี่ตอนนั้น vivo หรือว่า รีโวอะไรเนี่ย ซื้อ 12,000 แต่บอกให้อะไรนะ จะซื้อของแพงๆเนี่ยอาตมาซื้อไม่ได้แต่พอดีลูกศิษย์ เอาถวายให้นะลูกศิษย์ถวายให้เห็นอาตมาเลยนะ ใช้โทรศัพท์ โหลโหลแต่ลูกศิษย์ใช้ iPhone 4 iPhone 14 15 หมด iPhone ออกมาเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเครื่องทันทีโอ้โหเราก็เกาหัวทำไมลูกศิษย์รวยกว่าอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไม่รวยสักที ลูกศิษย์เนี่ยพี่เขยของพิสุณีกับหลานเขยเนี่ยทำวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 50-60 คนนะเดือนหนึ่งได้เป็น 5-6 หมื่น 70,000 นะเขาก็รวมตัวกันเอายกเครื่องอะไรนะ iPhone ถวายอาตมา 1,500 ดอลลาร์เอาส่งเงินมาอาตมาก็มาซื้อที่ AirPods เห็นไหมสบายเลยไม่ต้องนี่เลยตอนหลังนี่ไปอินโดนี่เหมือนกับราชาเลยนะอาจารย์ปู่แล้วไม่ใช่เป็นอาจารย์นะอาจารย์ปู่แล้ว ต่อไปต้องไว้หนวดไว้เคราเหมือนอะไรนะ เหมือนใครเนี่ยใครอะไรนะ คุณวัดให้ยาวๆหน่อยมันจะดูมันจะปูๆหน่อยแก่ๆนะ ก็อินโดนีเซียก็ถ่ายทอดไปตั้งแต่ปีคศ 2009 จนถึงปัจจุบันนี้ประมาณเกือบ 30 กว่าคอร์สแล้วนะนักเรียนก็มีอยู่น่าจะเกินพันหรือว่า 4-5 พันได้เยอะคือว่าได้ผลมากกว่าประเทศไทยแล้วก็ได้ผลกว่าประเทศทุกที่เลยนะเพราะว่าที่อินโดนีเซียกฎหมายมันก็ไม่ค่อยเข้มขัดเข้มงวดเท่าไหร่ หย่อนยันยันเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะ อินโดนีเซียเนี่ยมีข่าวเรื่องนวดจัดกระดูกโดยเฉพาะดังมากนะเป็น2 เดือนติดๆกันเลยนะเพราะว่ามี คนดังคนที่หมอที่ไปอินโดนีเซียไปดัดกระดูกในโรงแรมแล้วก็5 ดาวแล้วก็เก็บแพงครั้งหนึ่งนี่ประมาณอะไรนะ $1,000 นะ 2-3 หมื่น 4 ล้านอะไรนะรูปีแต่ตอนหลังเนี่ย8 ล้านรูปีนะ8 ล้านรูปีก็ตกประมาณ 3-4 หมื่น15 นาทีเนี่ยครับเลยทำให้ศาสตร์อันเนี้ยโอ้โหแบบว่าคนต้องการสนใจเรียนกันมากใครเป็นปุ๊บเนี่ยแค่เก็บ100 200 300เนี่ยโอ้โหคนวันหนึ่งนี่ทำไม่ทันเลยนะเห็นลูกศิษย์เนี่ย ที่มานาโดเนี่ยนะเขามีทุกเย็นเขาทำแค่4 โมงเย็นหลังจากเลิกงานเป็นตำรวจบ้างทำอาชีพอย่างอื่นบ้าง4 โมง 5 โมงเย็นเนี่ยจนถึง2 ทุ่มทำแค่ 2-3 ชั่วโมงนะโอ้โหคนไข้เนี่ย เต็มหมดนะแป๊บเดียวก็เดี๋ยวออกมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงเดี๋ยวบางคนก็ออกรถยนต์ละ ไวมากนะอาตมาเห็นที่มานาโดนี่ 2-3 ปีช่วงโควิดนี่บางที่นี่คลินิกปิดแต่คลินิกอันนั้นนะคนมานี่เพียบเลยตอนนี้เปิด2สาขาแล้วที่มานาโด นี่แหละอาตมาก็ภูมิใจนะที่เราได้สร้างโรงพยาบาลนะทั่วอินโดนีเซียเกาะใหญ่เนี่ยตั้งแต่สุมาตราจาการ์ตาสุราบายามาลัง อาตมาไปอินโดเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยบางทีเดือนหนึ่งไม่พอเลยนะวิ่ง เดินสายนี่ไม่พอเลยมันจนถึงปาลีจนถึงนั่นนะใกล้ๆที่ ผมงอกๆนะปาโปกินีนั่นนะสนุกดีนะเวลาไปเนี่ยตอนหลังนี่ก็เมื่อก่อนนี่จะเอาลูกศิษย์หิ้วกระเป๋าไปตอนนี้ลูกศิษย์อินโดนีเซียรออยู่เยอะละไม่เอาไปละเพราะว่าเอาลูกศิษย์ไทยไปก็พูดภาษาไม่ได้อาตมาก็ต้องเป็นล่ามเองนะแต่เมื่อก่อนนี่จะเอาลูกศิษย์ไปไม่ว่าหลานอาตมาน้องชายไปประมาณหลายคนบางคนก็ไปก็ติดนั่นน่ะ เป็นติดได้สะใภ้อินโดนีเซียมา1คนเลยก็ตอนหลังอาตมาก็เลยเกาหัวแล้วไม่เอาไปเลยก็เดี๋ยวอาตมาเอาลูกศิษย์ไปที่ไหนก็ได้ลูกสะใภ้มาตลอดเลยลูกศิษย์สะใภ้บ้างแล้วบ้าง เหนื่อยเหมือนกันนะสุดท้ายก็เหลืออาตมาคนเดียวนะ แล้วก็พอปี 2029 ก็ได้เผยแพร่ทางอินโดนีเซีย หลังจากนั้นมาก็ประมาณปี 2013-14 นี่ก็มีเห็นลูกศิษย์ต่างประเทศทางนิวซีแลนด์ออสเตรเลียตลอดจนถึงยุโรปอเมริกาเลยมา อาตมาก็หยอกเล่นๆอาตมาก็ไม่อาตมาเป็นคนไม่พูดจริงนะแต่พูดหยอกเล่นๆแต่คนฟังเป็นเอาเป็นจริงเลยนะบอกว่าเนี่ยเราไม่ต้องมาเรียนนะเราเสียตั๋วตั้ง 3-4 หมื่น 50,000 เนี่ย มากัน10คนก็โอ้โหเป็นไม่รู้กี่แสนออกตั๋วเครื่องบินให้อาตมาตั๋วเดียวอาตมาบินไปสอนที่นนเลยโอ้โหพอดีคนได้ยินอย่างเงี้ยปั๊บอาจารย์คิดค่าตั๋วเท่าไหร่อาตมาก็ไม่คิดหรอกขอมีตั๋วค่าบินค่าวีซ่ามีค่าที่พักค่าอาหารบินไปละเขาส่งตั๋วเครื่องบินส่งวีซ่ามาจริงๆด้วยนะนิวซีแลนด์ปีนั้นปีแรกเลยพอมาปุ๊บก็ไปโอ้โห เราก็นึกว่าเมืองไทยนี่ที่สุดละแล้วก็ไต้หวันดีละโอ้ไปดูนิวซีแลนด์นะ เลยรู้สึกว่า โอ้โหเมืองนิวซีแลนด์นี่เป็นเมืองในฝันเหมือนกันนะที่ก่อนหน้านั้นอาจารย์ท่านก็ไปบ่อยนะเมื่อก่อนเนี่ยนิวซีแลนด์20 ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยไปไม่ต้องทำวีซ่าแต่ตอนหลังคนไทยไปเยอะไปเยอะไปมีปัญหานะคนไทยนี่ไปไหนไหนมีปัญหาทุกที่เลยแต่มาก็ปวดหัวเหมือนกันนะอะไรเราเป็นพระตอนหลังจะทำวีซ่าเนี่ยก็ยากเหมือนกันนะแต่ตอนหลังเนี่ยพอได้ไปปุ๊บโอ้โหเห็นประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยชอบเลยนะอยากจะไม่อยู่ไต้หวันอยาก